กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง เจซี ลีโอ แฟมิลี่เนาะ มื้อนี้เช้านี้ยายนีเพิ่นสิเฮ็ดเมนู โอ้ย ไม่ใช่เมนู ทำน้ำยาป่าเนาะ กิน น้ำยาป่าสูตรยายนี ตำเอาเลยค่ะ
ง่ายๆเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาตัวเดียวบ่ เขากินบ่
ไก่กินยัง
นัวๆ เฮ้ย สวัสดีค่ะ ทำไมตื่นสวยจังเลย ทำสวยหน้าบ่
แม่สิอาบน้ำอยู่
เจ้าคือตื่นสวยแท้ ฮะ เจ้าคือตื่นสวยแท้ ตื่นสวยอีหลีหรอ ป้าปีป้าลุง <laughs> เฮ้ย สั่งเด้ ล้างตีน ล้างตีน
ป้าสิอาบน้ำไปเลยนะ
ล้างตีน วันนี้เรามากินขนมจีนน้ำยาป่ายายนีกันพี่น้อง แซ่บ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 ค่ะคุณ หม้อใหญ่หนึ่งนะคะ ยายเจี๊ยบ เดี๋ยวยายเจี๊ยบก็ขึ้นมา นางผู้แห้งก็หยิบมัก นางมักน้ำยาป่า ว่าสิเฮ็ดตำจิหล่อค่ะ โอ้ย ถ้ากินข้าวปุ้นซะ
เสือมาตอนข้าวปุ้นนะ
เดี๋ยวให้เขาไปซื้อข้าวปุ้นซะก่อน 5 โลพอนะ
เออ ที่แรกนะว่าสิลงสู่ได้สิแบ่งลงให้ซุมยายต่อยนะ ว่าสิลงกินน้ำเขา เขาซื้อข้าวปุ้นแล้วก็เฮ็ดน้ำ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาให้กิน
เติมน้ำนี่อีกหน่อย
เพราะว่านัวนะ เติมได้ก็ได้
นี่ วันนี้วันเกิดนะคะ เกิดหยาบพี่น้องเลย ยายคีว่าลงมากินป่ะสะ เดี๋ยวให้ยายนีเฮ็ดน้ำก่อน ไปซื้อน้ำ เอ้ย ไปซื้อเส้นข้าวปุ้นก่อน 5 โล ผมมัดผม มัดผมงามไว้ไป ไอโอมัดผมงามให้เด้อ ไอ้ไว้สบายดีป้าลุง ผัดผมบ่งาม เร็วๆ เร็วๆ นี่ซอยเมี่ยงกันค่ะ เฮ็ดเมี่ยงข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงหลายรอบแท้
อ้าว เดี๋ยวว่าเปิดใหม่
เปิดใหม่ก็เปิดไปได้ โอ้ กะหล่ำก็คือมา เอาแบบนี้เลยค่ะ เราจะกินขนมจีนกัน ตุ้ยสิมาค่ะ ย่านนางขี้คร้านมา ไปโทรถามนาง นางสิมากินข้าวปุ้นเด้อ โอ้ย กะหล่ำก็จะแม่นบ่แน่น
โอ้ย อันนี้
มีความแน่นเลย โค้งจัง ก็ได้แต่กะหล่ำกับถั่วอ้ายเนาะ เอาให้งัวกิน
โอ้ มี
ซอยยา
ใจด้วย ใช้บอก
หืม เขาว่าอีหยัง ฮะ อะไรงัวให้แน่ไป ฮะ โอ้ย งัวแม่นี่บ่ได้จักไล่อันนี้ได มึนคัก
ไปฮู้จักปลาลุงวะ ไป ปลาลุงอยากเห็นน่ะ มา
แม่ผมงามไหม
มา
เอากิน
มาหวีผมให้มา
บ๊ายบาย
บ่เบิ่งแตงเกบ่นี่นะ สิเปิดแตงเกเบิ่งนี่ไว้
ห่วย
มา มาเบิ่งแตงเกมา เบิ่งเป็ดบ่ เบิ่งว่าเป็ดกาบกาบ มาพี่แหละ เบิ่งเป็ดกาบกาบ มา เฮ็ดหยัง เฮ็ดอาหาร จะเป็นเชฟเหรอ ฮะ
มัดผมงามนะก่อนได้ไหม
จะเป็นเชฟเหรอ
เฮ็ดดูอ๋อ
ฮะ
กินบ่
แม่ข่อยกินมา
กินบ่
พี่มาพี่หลังมา
ดังไห้ ดังไห้เด้อ
ไว้ไว้หวีผมนั่น
บ่เว้านำนะ
เออ ไว้ไว้ลูกมา
บ่เว้านำนะ
ไว้ไว้ จ๊อกจ๊อกคนฮู
บ่เว้านำเจ้าแหละ
จ๊อกจ๊อกคนฮู ไว้ไว้
สบายดีคน
วันนี้เราจะมากินข้าวปุ้นกัน
เรายังไม่ได้ไปไหน
คุณครูน่าสิมาบ่ตื่นมากิน
มา
ไปมาบ่มาบ่
ถ้านางบ่ได้ไปไสนางก็มาอยู่ดอก
นางสิกวาดเตาอะ นางกวาดเตาเลย
โทษถามเบิ่ง
แต่ยายเจี๊ยบมาอยู่แล้ว
ก็ไม่กินก็มาสิดอก เดี๋ยวมารอกินปุ้นน้องกันพี่น้อง
ให้ปาก
ว้าย เฮ็ดสินัวๆ เผ็ดๆ
แล้วกันจะปรุงแล้วเนี่ย มันไม่พอเครื่องปรุง
น้ำเบียร์ป่า แบบบ่ต้องกินข้าวเช้า มาได้กินข้าวปุ้นแทน เจ็บท้องจุๆ มากินข้าวปุ้นกันว้า เสร็จแล้วข้าวปุ้นยายนี นี่โชว์ฝีมือแต่เช้าเลย แต่บ่ได้ใส่ตีนไก่เด้อพี่น้องเอ้ย น่าอร่อยจัง
กินข้าวตอนนี้มาขอจะรอ
ใช่ใช่ ก็จิรอกินก่อน เมื่อดำไปซื้อยัง
ให้ลูกไปเอาปีมา
เออเดี๋ยวให้ไปซอยปีตื่มว้าย ว้ายว้ายว้ายบ่ปิดไว้บ่ ขอจิรอกินข้าวขาวกันจ้า
ใส่หม้อตอนนะบองจ้ะ
เอาตักไว้
สีแดงลง
เดี๋ยวนี้ละ เดี๋ยวนี้ละเสียเอาลงไปกิน
ว่าพวกนั้นซอย
กับซุมหมอต่อยนะคะ หมอนวดต่อย ลงไปกินกับน้องสาวเพิ่น เนาะ คั่วจิโปมก่อน
โอ้น้ำก็ใส่
ใครอยากกินมั่ง โอ้ย ใครอยากกินคั่วจิโปมมั่ง โอ้ย ขามันหล่นหมด ขามันหล่นหมด บ่ น้ำในนี่นี่แหละ
ใส่หอมบ่
น้ำโอคน เขาหวีผม เขาเหยาะหวีผม แบ่งกัน
ไม่ได้ข้นเท่าไหร่นะจ๊ะ
ปลาตัวเดียวจะสร้างแหละ เอสซีนัวๆ สีนัวๆ มันก็ได้แล้ว
ฉันน่ะบ่พอ
เทยเฒ่ากำลังจะขึ้นมา
คันไผบ่พอน้ำตาลแล้วให้เติมเอาเองเด้อ
มา มา มาทุกคน แจ่ไผแจ่มัน <laughs> เทยเฒ่ากำลังขึ้นมา ฮ้อน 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 ยังจะมาฮ้อนแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้ จ๊อกจ๊อก อร่อยไหม จ๊อกจ๊อก อร่อยไหม เดี๋ยวเราสิกินข้าวก่อน ส่วนบ่าวเอื้อเลยว่า จักสิได้มาหรือบ่ สิกินกับกะปิโอเค แต่ทางนี้สิกินห้องทองก่อน ข้าวขวดที่เรา มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้านำกันจ้า เอิ้นป้าลุงกินข้าวหน่อยเร็ว ไว้ เอิ้นป้าลุงกินข้าวปุ้นหน่อยไหม ปาดมือ
สบายดีมาก
ข้าวก็ติดมือ
นี่ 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 ไป ออกไป
ไตไก่ ไตแห้ง กินเขาได้โตแล้วมันมาถือตัวนี้มันคม
แมงตัวดำๆ พระเจ้า แมงขนุนบ่
ขนุนยังแมงกิโลนี่แหละ
ขี่บ่ได้ใส่
น่าสงสัยเลย จ้า จักสิมาเฝ้ากินยังนะ
แม่นบ่
มาเด้อ
ป้า
มีหน่อไม้ต้มมาฝาก
มา
สีชมพู
มาในลุกยังอีกมือนี้ ฮะ สาวเกาหลีเหรอ
เฮ็ดให้เขาบ่ได้ห่อเนาะ
เกาหลี เออถ้าเอาได้โผ
นั่ งใช้สีตามไป มันว่าอังคาร
เกาหลีเกาใจเหรอ
เสื้อลายดอกแมงกะเบีย
เอามาเลย
คือมาผูกคอนั่น
ว่าจะได้คอมันเป็นแนวนี้
บ้าวก็แม่นบ้าวผูกคอ
เนาะผูกนั่นนี่บอก
อาเซินค่ะ จะกินจักโลก็กินรถค่ะ เราจะกินข้าวก่อน
ป้า ต้มละบอ
หน่อไม้ต้มแล้วแต่ว่ามันบ่ได้จืดค่ะ
ป้า
ไปหาเราบ่นะ
บ่พ่อบ่อยมาแต่น่ะ มาคุกตา
ก็ไปอยู่ไปจอบไป
ไปดึงอันน่ะ ดึงอันลวดนะครับ สวัสดีค่ะ เนี่ย
ชุดลายดอกข้างในเนี่ยจักอีหยังนุ่งน่ะ8ชั้นโอ้
ยำห่อนกระทอดออกเลย
ถอดกระไดเลยทั้งในกันยังยาง ทั้งนี้ยังยุ่มเยอะอยู่นะคะบ่ได้เห็ดเพศ บ่เห็ดเพศกับงาน
กินข้าวปุ้นก่อน
ไม่เป็นไรสวยมาก มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปหากดจิรอบ่มึงนะ
ก่อนไม่ทง เขามันถิ่มให้
ถุงละร้อย
เดี๋ยวจะไปกดแล้ว
ถุงละร้อย
ไปหาเลาะ เฮ็ดกะเพราะมันแห้ง
75
แล้วรถให้นะ
เนาะเฮ้ย เฮ็ดแล้วมันก็อยากออกเลย
ได้บ่
มันหม่น
บ่ได้
ได้ชกจำดอก
บ่ได้พ่อดอกบ่
ได้อยู่
สองสามดอก
เฮ็ดหยังเฮ็ดปวกนะ
เฮ็ดสมปีเฮ็ดไทยแน่ มันหม่นคือมันน่ะจนหัวมันแตก
<laughs> พวกมันอยากออกกันนะ ถ้าอีตน
ฝนกับบ่ตกไปเลยค่ะ
ถ้าฝนตกแล้วจ้ะ
หน้าหนึ่ง
ป้ากินซองจับสิเบิดบ่บ่ใส่ผักหลายดอก
ก็ได้สามีสาวแก้วสตอว่านี่นะ
คือบ่ไปอ่านจ้ะ
ลองเลย
น้อยไป
มันยังบ่ไปบ่
ไม่รู้
ว่าสิไปเอาแล้วก็ลงไปกินอยู่บ้านอยู่ต่อยเด้
เนาะ
กินส้มตำอยู่เถียงนานั่งเนาะ
เนาะ
เหมาะเลย
ไปไปแล้วก็ลงไปกูสิไปทั้งที่กับพี่อ้าย
นะ
มึงไปไหม
มีแผล
กับไปน้ำกัน เออโอ้โล่งหมด
กูบ่ไปกูสิไปกับพี่อ้ายมึงก็ไปเอาสตอ
มึงเป็นอย่างมึงไปอยู่ป่าบ้านน่ะมาละ ญาติผู้บ่าวกันบ่
กูแย่งผู้บ่าวกัน
คือไพ่นะอยู่เถียงหน้าเดียว
เนี่ยผู้บ่าวมันนั่นบ่
เอา
บ่าวนักเรียน
เจกรรมมา ที่ว่าเขาตามมาเมื่อคืนนะว่า
ว่านักเรียน
เขาตามหาหรือตามหาเขา
เธอเนี่ยไปแย่งเขาดอกแย่งเขาไปได้จะให้ เพื่อ
เฮ็ดแต่ว่า กูถามแล้วก็บ่ยอมให้กูก่อน
เท่าก็อยุ่สมเท่าแต่ว่าเป็นยังสิยังอยากอยู่
เขาเห็นเขาก็ พบแล้ว มาแล้ว
สาวว้าวเดี๋ยวนี้
ว่า เรา เขาญาติไม่โผล่ขึ้นไปว่าแม่นยังมันบอกว่า
ย่านยังเด็กน้อยยังมาเล่นน้ำอยู่หมู่บ้าน
ไปแม่สูไปแม่ป้อแม่
เขามาเล่นน้ำเลยเขาเล่นโป๊ะ เขาอยากกินหมากม่วง
เขาก็มาเล่นน้ำกูนั่นแหละอันที่จริงนะเขาก็บ่ได้อยาก
คือได้นะไม่ว่าหนอง
จักว่าอีหยังดอก
ใครวะมัน
อันนี้นี่ไปต้มไม้ในเด้อกันนั่น
เงาจืด
ไม่จืดครับ
จะพอทำ อันนี้
มันผู้ใดพูดมากตรงที่คมๆนั่นแหละพอดี
อันนี้มันเป็นหนอน
ไม่เทียบเป็นอะไร
มันก็ย่างได้เนี่ย
ใครเป็นหยัง
ไม่พ้นเหรอ
เออ
รถจน
อาหาร
เขายังมาติดมือใช่ปะ
เอาพุ่น
แอนคาบเลยครับ
มันกินไม่ใช่เล้าบ่น ไม่เป็นตะกิน แบบนี้
วันนี้จะไปบ้านพี่ตุ้ยอีกเหรอ
ไม่รู้
อีน่าอุ้ย
เอาลงแล้วเตียง ถ้าเตียงลงก่อนนะ
โอ้ยนอนอยู่ม่วงไปกินที่ตายต่างไล่ไกลเลยไปหาตาต้นเขา
มื่อนี้ก็จะบอกไปซ้ายดอกค่ะ
อยากไปนอนเหรอ
ลงไปนาไปอ่อยไปบ้านน้อย
จ้างเขากับประมาณ พอใช่ครับ
วันแน่แล้วเกิดเริ่มไม่เห็นกู
พ่อมันกินข้าวปุ้นครับ
เราจะกินนะ บอกก็เลยว่า
อยากกินน้ำต้ม
เอาน้ำปลาเหรอ พอดีเหรอเนาะ
เออ
แซ่บ
ไม่ค่อยตัวนะแจ๊บ
ขานั่งเฮ็ดมันได้เติม
ฮะ
ขานั่งเฮ็ดมันได้เติม
ได้แล้วว่าดับนะ ลูกก็หากินข้าวกินน้ำเหรอ ดำ
เมื่อกี้ยังลงมาบอก สามีเธอได้สักคือบ่มากินนำกัน
เรา
ข้าวลงก่อน
มีกี้เราลงมาว่าเราลงเรามา
เจ้ากินกับข้าวบ่ บ่กิน กินข้าวปุ้นต่อค่ะพี่น้อง
โอ้ยกินกับปุ้นกับข้าว
ผักแน่นๆ
อันนั้นกินข้าวแล้วเลยนะ กินข้าวแล้วแกง
แกงเห็ดบ่
แกงเห็ดเผาะนั่น
หาเองไปซื้อ
คือ
ชอบกินหลายอย่างกินกับเรากินไม่หมด
แต่ว่ามันบ่มีเห็ดเผาะหนัง
บ่ออกผมจะบางที่
หายาก
สูตรมันจะบ่มีตีนไก่จ้า ทำสูตรประหยัด
ทำนี่เลย มื้อวันเกิดพี่มอนเขาก็เฮ็ดข้าวปุ้นบ่
จ้า เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นนี่แหละ น้ำยากะทิบ่ ไอ้น้ำยาป่าบ่
เดี๋ยวไปเฮ็ดไปถวายวัดนะ
กูสิเฮ็ดน้ำยาป่าเด้อ
เฮ็ดได้อะไรแนว เฮ็ดเดียวก็พอ
เฮ็ดลงทาน
เฮ้ย น้ำยาป่าพอ
ฮะ
ถวายวัดหลวงพ่อเพิ่นบ่มักน้ำยาป่า
หลวงพ่อบ่กินบ่ ก็กินแล้ว บ่เจอเพิ่นมักก็มีได้เหรอ
อร่อย อร่อยจ้าจ้า
แป้งเอามา
หน้ามาม่วนเด้อ นี่นะ
เหลือแต่คนน่ะนะ
เออ โทรถามนางตุ้ยดู ไปทางใดอยู่บ่
เปิดนั่งมาที่
เจ้ายังได้แห้งก็ดอก
นี่นะพี่น้อง คลิปนี้กะมากินข้าวปุ้นให้เบิ่งค่ะ อันคลิปสอง คลิปสองของช่องนี้เด้อ จังใดก็ฝาก
เออ ได้จักคนละ
ติดตามเลยนะจ้า ช่องเจสซี่ลีโอเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้อีกทางช่องทางหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตามตอนนี้ 100 กว่าคนแล้วค่ะ 129 ติดตามคลิปต่อๆ ไป เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนบนคลิปใหม่ๆเลยเด้อพี่น้อง สำบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีน่า ทูจ้า เอาไว้
นี่นี่